ไอ้เอ็น ไอ้เอ็น
เอ้า บักเปา มึงมาจั่งใดนี่
ก็มาหาเจ้านี่แหล้ว
เป็นจั่งใดล่ะบ่ามึง ไคแน่ล่ะบ่
เออ ก็ไคอยู่ อีกจักหน่อยมันก็เซาดอก
แม่นหยังมึงมาหากูเฮ็ดหยัง อยู่พุ้นมึงบ่มีแนวเฮ็ดซั่นติ
โอ้ย ก็มาหาเจ้านี่ล่ะแนวเฮ็ดหั่น เจ้าเฮ็ดอีหยังนั่น
โอ้ย ไปเบิ่งเขาเอาไม้ออกจากโรงอบ แล้วล่ะก็เอาไปตากซันไว้ซั่นตั๊ว
แล้วล่ะบ่บาดนี้
แล้วเลยเด้
พ่อแหวงลาวให้ข่อยมาชวนเจ้าขึ้นไปเบิ่งทางห้วยฝนว่าซั่น
ฮะ อีหยังเกาะ
พ่อแหวง เพิ่นให้ข่อยมาหาเจ้า ให้พากันขึ้นไปเบิ่งห้วยฝน แล้วก็ย่างเลาะนำห้วยไปเรื่อยๆ จนฮอดน้ำตกภูผาโยดพุ้น
เอ้า สิไปเบิ่งเฮ็ดหยัง
ซุมลูกน้องลาวว่าอั่นเห็นขอนไม้ลอยมานำน้ำ
แล้วจั่งใดบาดนี้
เอ้า ก็เขาตัดไม้อยู่ในเขตลาวแหม ไม้ท่อนใหญ่ๆ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอามาได้ซั่น ก็ไหลลงมานำน้ำหั่นตั๊ว เจ้าสิแบกใส่บ่าย่างลงมาเอาโลดบ่ บ่ซั่นเขาสิเลี้ยงช้างไว้หาสิแตก
โอ้ ให้กูกับมึงย่างไปเบิ่งทางห้วยฝนบ่ติ
แม่น ลาวคิดว่าสิมีคนตัดไม้อยู่ในดงหั้นเดี๋ยวนี้
ห้วย มันคือหยาบคือมึนแท้หือ ผู้ใดก็ได้ บอกผู้หนึ่งก็ยังผู้หนึ่ง มันบ่ได้เกรงได้กลัวกันจักหน่อยเลยตัวนี้
ห้วย จักแล้ว เพิ่นบอกให้เฮาไปเบิ่ง เฮาก็ต้องไปเบิ่งแหล้วเนาะ
เอา ไปไปซั่นไป มึงแต่งอีหยังมาแน่นี่ของมึง
บ่มีหยังแหล้ว ก็มีแต่ม้ากับปืนนี่แหล้ว
ห้วย สิขึ้นไปทางห้วยฝน ม้ามันเอาไปนำบ่ได้ได
ห้วย อย่าว่าย่างเถาะเว้ย
ย่างอยู่แล้วทางย่างหั่น ให้เด็กน้อยเอาล้อไปส่งเอา คันสิไปก็ฟ้าวไปเดี๋ยวนี้แหล้ว ซั่วสิลงมามันสิค่ำได
ไป
โอ้ย บ่ได้ขึ้นภูโดนแล้วเว้ย ไป ไปเบิ่งตั๊ว